เชื่อว่าปัญหาอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับสุขภาพของเราที่เราลืมดูแลนั่นก็คือดวงตาของเรานั่นเองค่ะ อย่างตัวป๊อปเองเนี่ยก็คือใช้สายตาในการนั่งทำงานทั้งวันเลย กลับบ้านมาก็ยังจ้องหน้าจอโทรศัพท์อีก บางทีก็คือปวดหัวปวดคอบ่าไหล่เลยนะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คือเป็นเหมือนเราค่ะ แต่พอได้มาเจอบูมไอซีตัวนี้คือตาตื่นเลยนะคะ ตัวนี้เขาดังมากๆ เพราะว่าคุณพีพีเป็นพรีเซนเตอร์อีกด้วยนะคะ เลยสอยมาลองทานเลยค่ะ อาหารเสริมตัวนี้เขามีสารสกัดจากลูทีน บิลเบอร์รี่นะคะ แอสตาแซนทินจากสาหร่ายสีแดง แล้วก็มีวิตามินซี วิตามิน เอ นะคะ ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงสายตา แล้วเป็นเม็ดฟูคือทานง่ายมากๆเลย แค่ใส่เม็ดฟูลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็รอละลายแล้วก็ดื่มได้เลย คือสดชื่นมากๆ แล้วรสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ เหมาะมากๆกับคนที่ใช้สายตาในการทำงานหรือเรียนต่อเนื่องหลายๆชั่วโมงแนะนำเลยค่ะ
สำหรับใครที่อยากลองนะคะ สามารถหาซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายได้เลยค่ะ หรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถไปที่เพจ The Icon Group ได้เลยค่ะ